ตอนที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบหก เหินห่าง เพียงแต่แม้ท่วงท่าเปลี่ยนไปใบหน้ากลับยังคงงดงามน่ามองเช่นในอดีต ชวนให้หวั่นไหวยิ่งนัก สำหรับพวกเขาแล้วนางเป็นทั้งอาจารย์และสหาย จึงพลันสำรวมสีหน้า ก้าวไปแล้วประสานมือคารวะ คารวะเจ้าตำหนักภูตหมอ ด้วยความสูงส่งของเซียนหยวนโม่เจ๋อและเฟิ่งจิวในตอนนี้ พวกเขาต่ำต้อยมากอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาที่เติบใหญ่แล้วย่อมไม่อาจเรียกชื่อเฟิ่งจิวตรงๆ เช่นในอดีต นั่นไม่ต่างอะไรกับการดูถูก แม้ในใจพวกเขานั้นจะชอบเรียกนางว่าเฟิ่งจิวมาก แต่ระยะนี้ผู้อาวุโสในตระกูลกำชับเอาไว้ทำให้พวกเขารู้สึกจนใจอยู่บ้าง ฟังคำเรียกของพวกเขาแล้วเฟิ่งจิวเลิกคิ้วทันที พูดคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มว่า พวกเจ้าเหินห่างกับข้าเสียอย่างนั้น เมื่อก่อนล้วนเรียกชื่อของข้าตลอดทำไม ยายตอนนี้มีท่าทางเหมือนทำอะไรไม่ถูกแล้วเล่า เห็นนางพูดเช่นนี้พวกเขาตะลึงตะลานโดยพลัน อดสบตากันไม่ได้สุดท้ายเป็นซ่งหมิงที่ก้าวออกมาและเอ่ยว่า ไม่ใช่พวกข้าอยากเหินห่างกับเจ้า เพียงแต่ตอนพวกข้าออกมา ผู้อาวุโสในตระกูลล้วนกำชับให้สำรวมกิริยาไม่อาจอวดดีต่อหน้าเจ้า อีกอย่างตอนพวกข้ามาได้ยินเลิงวาบอกว่าเจ้าเป็นประมุขของฟ้าดินผืนนี้แล้ว นี่ทำให้พวกข้ายิ่งไม่กล้าเรียกชื่อของเจ้า เฟิ่งจิวฟังจบก็หัวเราะเสียงเบา คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเจ้าจะมีวันที่ไม่กล้าด้วย เห็นท่าทางของพวกเขาแล้วนางคล้ายกับพอใจมาก เอาละ ไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้จักพวกเจ้าเป็นคนอย่างไร อยู่ต่อหน้าข้าแล้วไม่ต้องเสแสร้ง เคยสบายสบายอย่างไรก็สบายสบายอย่างนั้นไม่ได้มีกฎเกณฑ์ระเบียบอะไรมากมาย พวกเขาฟังจบพลันแย้มยิ้ม เจ้าพูดเช่นนี้แล้วพวกข้าก็วางใจ เฟิงจิวเจ้าใจร้ายเกินไปแล้ว เจ้ากับเจ้าตำหนักจะแต่งงานกันกลับไม่ส่งเทียบเชิญมาให้พวกข้า ยิ่งไม่บอกกล่าวกับพวกข้าด้วย หากไม่ใช่เพราะพวกข้าได้ยินข่าวก็คงไม่รู้ว่าเจ้ากลับมาแล้ว ลั่วเฟยกล่าว กลับมาครั้งนี้มีธุระในงานแต่งงานให้จัดการมากมาย จึงไม่ได้ส่งเทียบเชิญออกไปเช่นกัน อีกอย่างข้ารู้ว่าหากข่าวแพร่ออกไปแล้ว พวกเจ้าต้องมาแน่ นั่นเท่ากับว่าไม่จำเป็นต้องส่งเทียบเชิญเช่นกัน นางยิ้มจางๆ จากนั้นกล่าวกับเลิงวา วางโต๊ะสุราที่กลางสวนดอกไม้ เชิญพวกกู้เซียงอีมาร่วมวงด้วยเถอะ ขอรับเลิงวาตอบรับจากนั้นหมุนกายถอยออกไป เฟิงจิวเจ้ากลับมาครั้งนี้คิดจะอยู่นานเท่าไหร่ วันหน้าพวกเจ้าอยากอยู่ที่นี่ถาวรหรือจะกลับไปที่โลกเบื้องบน หลิงลางถามสายตาจ้องมองเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิงจิว หลายปีมานี้ พลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากเช่นกัน กลับคิดไม่ถึงว่า ตอนที่ได้พบกับทั้งสองอีกครั้ง พวกเขากลับกลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแล้ว การมีอยู่ที่ฝืนกฎสวรรค์เช่นนี้อยู่ต่อหน้าพวกเขาแล้วจริงๆ เฟิงจิวหยิบขนมขึ้นมากินพูดด้วยท่าทางสบายๆ เรื่องนี้พูดยากอาจอยู่นานหน่อย อาจกลับไปอยู่ทางนั้นด้วยเช่นกัน แต่เลิงหวาน่าจะยังไม่ได้บอกกับพวกเจ้ากระมัง ว่าโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่างเชื่อมกันด้วยหนทางเซียน ถึงเวลานั้นหากพวกเจ้าอยากไปก็ไปเยี่ยมที่โลกเบื้องบนได้ เมื่อได้ฟังดังนั้นหลายคนอดไม่ได้ที่จะสบตากัน รู้สึกเหลือเชื่ออยู่บ้าง ฝ่ายซ่งหมิงก็ถามขึ้น เจ้าหมายความว่าไม่ว่าพวกข้าจะมีระดับพลังอะไรก็ขึ้นไปโลกเบื้องบนได้หรือ อืม ถูกต้อง นางพยักหน้ารู้สึกว่ารสชาติของขนมเกาลัดไม่เลวเลย จึงหยิบขึ้นมาป้อนเซียนหยวนโม่เจอ เจ้าลองชิมดู ไม่หวานมาก รสชาติเกาลัดข้างในก็หอมมาก นางพูดพร้อมกับมองพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ตอนที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เสียใจภายหลังที่จริงเซียนหยวนโม่เจ๋อไม่ค่อยกินขนม แต่เห็นนางยื่นมาให้จึงได้อ้าปากกินขนมที่นางป้อน พอกินขนมไปแล้วเขาก็จิบน้ำชาอีกคำหนึ่งอืมรสชาติใช้ได้ไม่หวานมาก ในใจคิดว่าในเมื่อนางชอบกินคราวหน้าเขาจะให้คนที่จวนทำขนมที่นางชอบกินมากหน่อย พวกซงหมิงเห็นสองคนป้อนขนมกันอยู่ในศาลาพลันอึ้งงันอย่างอดไม่ได้ พวกเขายังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือ พวกเขาแสดงความรักกันต่อหน้าพวกตนเช่นนี้ได้ด้วยหรือ ตอนนี้จะไปก็ไปไม่ได้ ไม่ไปก็ไม่ได้เหมือนกันทำให้พวกเขาทำตัวไม่ถูกอยู่บ้างเฟิงจิวชำเลืองมองพวกเขาส่งเสียงหัวเราะเบาๆ พวกเจ้าอยากชิมหรือไม่ พูดแล้วนางก็โยนขนมชิ้นหนึ่งในมือให้ซ่งหมิงโดยพลัน ซ่งหมิงชะงักรีบตอบสนองและรับไว้ อีกฝ่ามือคลายแรงที่จู่โจมมาทำให้ขนมชิ้นนั้นนอนอยู่กลางฝ่ามือของเขาโดยไม่บุบสลาย ทว่าซ่งหมิงรับขนมชิ้นนั้นเฟิงจิวก็โยนมาอีกสามชิ้น แบ่งให้พวกหมิงลางสามคน เห็นพวกเขาทุกคนรับขนมได้เฟิงจิวพลันยิ้มที่มุมปาก พวกเจ้าแบมือให้ข้าดูหน่อยซ่งหมิงแบมือ ยิ้มพลางว่า หากจะทดสอบฝีมือพวกข้าอย่างน้อยก็น่าจะเตือนกันหน่อย ทำเอาตกใจไม่ทันตั้งตัวจริงๆ ขนมของเขาสมบูรณ์แบบไม่หักบิน พวกลัวเฟยและหนิงหลังเชื่องช้ากว่าเล็กน้อยเมื่อขนมถึงมือแล้วกลับบินไปตรงมุมหนึ่ง ตอนนี้พอเห็นสายตาของเฟิ่งจิวที่มองมาพวกเขาก็ยิ้มแย่ๆโดยพลัน เออ ไม่ทันระวังออกแรงมากไป ขณะที่เหลิงหวาให้คนยกโต๊ะสุราตัวเล็กมา ก่อนจะวางไว้กลางสวนดอกไม้กู้เสียงอีและอี้เซียวหลันสองคนเดินมาถึงแล้วเช่นกัน ทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่สวนดอกไม้แล้วต่างก็สบตากัน แนะนำตัวซึ่งกันและกันเฟิ่งจิวหยิบสุราในห้วงมิติออกมาต้อนรับพวกเขา เมื่อเริ่มดื่มสุราความสำรวมกิริยาหลายส่วนที่เดิมทียังมีอยู่ก็ค่อยๆลดน้อยลง อีกด้านหนึ่งยอดเขาสวรรค์ โมเฉินในชุดสีขาวยืนอยู่ข้างหน้าอาจารย์เขา รายงานเรื่องราวหลายปีมานี้โดยให้อาจารย์ฟังคร่าวๆรอบหนึ่งทว่าผ่านไปนานแล้วก็ยังไม่ได้ยินอาจารย์เอ่ยวาจา เขาจึงเงยหน้ามองไป เทียนจีจือฟังคำพูดของโม่เฉินแล้วเงียบอยู่นานครั้นเห็นเขามองมาก็อดถอนหายใจไม่ได้ ดังนั้นระยะเวลาห้าปีมานี้เจ้าฝึกบำเพ็ญอยู่ที่เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังตัดอารมณ์ไม่ได้อีกหรือ คิดไม่ถึงว่าอาจารย์เขาจะพูดมาเช่นนี้โม่เฉินจึงชะงักไป เพียงเม้มปากและก้มหน้าลงเขาเงียบเสียงไม่พูดจาเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีกลิ่นอายกลางอากาศเหมือนกับสงบลง ข้างนอกนั้นมีหิมะโปรยปรายลงมา ลมหนาวส่งเสียงหวีดหวิวทำลายความเงียบในเวลานี้ เทียนจีจือถอนใจเบาๆเสียงหนึ่งโง่นัก เขาส่ายหน้าและลุกขึ้นยืนใช้มือไพล่หลังเดินไปอย่างเชื่องช้า พลางมองหิมะขาวโพลนข้างหน้าเนิ่นนานให้พลังถึงค่อยกล่าว หมายความว่าเฟิ่งจิวกับเซียนหยวนโม่เจ๋อจะแต่งงานกันแล้วหรือ ใช่ พวกเขาเตรียมตัวกลับไปแต่งงาน ศิษย์อยากไปดื่มสุรามงคลกับพวกเขา จึงกลับไปเยี่ยมอาจารย์ก่อน รวมถึงเล่าเรื่องหลายปีมานี้ให้อาจารย์ฟังด้วย โมเฉินกล่าวสายตาทอดมองข้างหน้า อาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงศิษย์ หลายต่อหลายเรื่องล้วนกำหนดไว้แล้ว ส่วนข้าในวันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเช่นกัน ทางเลือกของข้าตั้งแต่เริ่มต้น เป็นข้าเลือกทางเดินนี้เอง ไม่นึกเสียใจภายหลัง